สวัสดีครับ ก็มีเกมใหม่มานำเสนอเช่นเคยนะครับ กับ Rise City นะ Rise City เป็นเกมแนว Simcity นะครับ ที่ให้คุณสร้างเมืองแล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตต่างๆ แล้วก็มา swap เป็นเหรียญได้นะครับ หรือนำไปอัปเกรดบ้านให้มันมี tier สูงขึ้นได้นะครับ อันนี้ก็จริงๆมันจะคล้ายๆกับ Town Star ของ Gala Node นะครับ ในอนาคตเนี่ยเขาจะมี Daily Quest and more นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะอัปเดตมาเมื่อไหร่ นะครับ แล้วก็ No BNB Fee ก็คือมันทำในระบบ Off Chain ทั้งหมดนะครับ ในระบบเกมก็คือไม่มีการเคลมเหรียญใดๆทั้งสิ้น ซึ่ง ค่าธุรกรรมที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะเกิดต่อเมื่อคุณโอนเหรียญเข้าไปในเกม แล้วก็คุณโอนออกมานั่นเองนะครับ แล้วก็ระบบรางวัลหรือ Reward หรือการซื้อขายต่างๆเนี่ยจะเทียบเป็นหน่วยบัญญัติไตรยางศ์นะครับ หรือ Oracle System ซึ่งก็คุ้นเคยกันในหลายเกมนะครับ ก็จะเหมาะกับคนที่ คนอาจจะเข้ามาทีหลังอะไรเงี้ย คุณก็ไม่ได้ซื้อของแพงไปหรอกนะครับ มันจะแปรเปลี่ยนไปตามราคาของเหรียญนั่นเอง roadmap ต่างๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ เดี๋ยวมาดูบิกกิกันดีกว่านะครับ ซึ่ง เกมต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายในตัวเกมเลยนะครับ เพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้น อย่างไรก็ดีเรื่องของ Pre-sale เนี่ย ซึ่ง Pre-sale เนี่ยเขาไม่ได้ Pre-sale เป็นแบบ ขายเหรียญอะไรอย่างนี้นะครับ ในวันที่ 24 ที่ผ่านมาเนี่ยเขาขายเป็นตึกเลยนะ ก็คือผมจ่ายไป 0.4 BNB ถ้าจะไม่ผิด ก็จะได้วัตถุดิบสำหรับสร้างบ้านมานะครับ ก็เป็นตัวที่ ช่วยที่ดีเหมือนกัน เพราะขี้เกียจมานั่งเก็บทีหลังนะ ซึ่งตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะ แล้วก็เรื่อง Tokenomics นะครับ ซึ่งเหรียญของเกม Rise City ก็คือ RSC นะครับ ในเกมเนี่ยเขาจะออกมา issue มา 25 ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งระบบในเกมเนี่ย in game reward เนี่ยเขาแจกให้ 18.75 นะครับ ก็จะแจกไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเหรียญจะหมดเนาะ ซึ่งก็น่าจะอีกนานอยู่ แบ่งให้ทีม 15% นะครับ Marketing 5 แล้วก็ Private 5% นะครับ ตัวนี้เป็นเหรียญ Fair Launch ทั้งหมดนะครับ ไม่มีการขายเหรียญล่วงหน้าอย่างที่บอกไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูระบบเกมกันเลยละกันนะ เนี่ยเรากดระบบ Play ขึ้นมานะครับ ก็จะเจอกับตัวเกมนะครับ อย่างที่เห็นก็คือเป็นเมืองที่เขาวางผังอะไรมาแล้วนะครับ ซึ่ง Building เนี่ยก็จะมี สำคัญสำคัญนะครับอยู่ หลายตึกเหมือนกันนะครับ ซึ่งหลายตึกเนี่ยก็จะมีทั้ง R1 นะครับ ซึ่ง R1 เนี่ยก็จะเป็นบ้านทั่วไปนะครับ R1 เนี่ยก็จะเป็นบ้านแบบ basic นะครับ ก็คือเก็บ พวกวัตถุดิบต่างๆ ตามนี้เลยนะครับ ก็คือ Iron 6 นะครับ Wooden Stick 6 แล้วก็ Stone 6 นะครับ ก็สามารถสร้างขึ้นมาได้แล้วนะครับ ส่วน R2 เนี่ยก็จะเป็นบ้านที่ใหญ่ขึ้นมานะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะได้ผลตอบแทนเยอะกว่าบ้านหลังแรกนะครับ ก็จะใช้ Big Rock 4 ใช้ Big Wooden Stick 4 นะครับ แล้วก็ Nail 4 นะ แล้วก็ตึกใหญ่สุดก็คือ R3 นะครับ ซึ่ง R3 เนี่ยก็จะใช้วัตถุดิบคือ Wooden Log Anvil แล้วก็ Refined Stone นะครับ แล้ววัตถุดิบต่างๆเนี่ยสามารถเก็บได้ที่ไหนนะครับคำตอบก็คือรอบๆ map เนี่ยมันจะมี วัตถุดิบต่างๆให้เก็บนะครับ ซึ่งผมเก็บเรียบไปหมดแล้วนะครับ ดังนั้นก็มันจะรอ reset เป็นรายวันนะครับ ซึ่งรายวันเนี่ยเขาจะปล่อยวัตถุดิบต่างๆเนี่ยออกมาอย่างละ 6 ชิ้นนะครับ ก็คือStone 6 Wooden 6 แล้วก็ Iron 6 นะครับ ก็สามารถเก็บได้โดยใช้ Energy นะครับ แล้ว Energy หาได้จากที่ไหนก็คือ Hospital นะครับ Hospital เป็น ตึกที่ขายเห็ดนะครับ ซึ่งเห็ดเนี่ยก็จะแบ่งเป็น3 tier เช่นกันนะครับ ก็คือเป็น small medium แล้วก็ big นะครับ price นี่ก็คือเป็น price ราคาต่อเหรียญนะครับ ก็คือ ตัวถูกสุดเนี่ยก็ 0.8 เนาะ ราคาก็ 20 นะครับ ซึ่ง Energy 20 เนี่ยก็จะเก็บของได้ 4 ชิ้น แล้วก็ Medium เนี่ยจะเก็บได้ 10 ชิ้นนะครับ แล้วก็ Big เนี่ยจะเก็บได้สูงสุดที่ 16 ชิ้นนะครับ ก็มีเงินเท่าไหร่ก็ buy เอานะครับ ตัวนี้เนี่ย coin ก็สามารถเก็บเกี่ยวจาก บ้านเราแล้วก็มาซื้อได้เช่นกันนะ ส่วนตึกอื่นๆนะครับ ก็จะมี global ranking นะครับ เหมือน City Hall เลยนะครับ ซึ่ง top tier ต่างๆ ก็จะมีการจัดลำดับดังนี้เนาะ แล้วก็มี shop นะครับ ซึ่ง shop เนี่ยก็จะเหมือนกับ shop NPC ในเกมนะครับ ตัวนี้จะแบ่งเป็น2ซี่ก็คือซ้ายมือเนี่ยจะเป็นวัตถุดิบสำหรับ craft ของนะครับ ก็คือมีเลื่อย มีค้อนนะครับ มีขวานต่างๆ อันนี้ก็ซื้อน่าจะซื้อได้ไม่อั้นนะ ส่วนด้านขวามือเนี่ยจะเป็น daily item นะครับ ก็คือเป็นวัตถุดิบนะครับ อย่าง wooden stick stone wooden log นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะสุ่มนะครับ ซื้อจะสุ่มออกมา วันละชิ้นนะครับ ยกเว้นว่าคุณเป็นสุลต่านสุลต่าน คุณก็สามารถกด refresh ได้นะครับ รอบหนึ่งก็ตกประมาณสัก 0.8 คูณ 10 ตอนนี้ก็ประมาณ 8 เหรียญนะครับ refresh รอบหนึ่งนี่ 200 กว่าบาทเลยนะก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณสายฟรีหรืองบน้อยเนี่ย คุณก็รอ refresh ไปรายวันกันได้ เพราะมันสามารถเก็บได้อยู่นะ แล้วก็มีตึกอื่นๆนะครับ ที่น่าสนใจ เดี๋ยวผมหาก่อน มี Marketplace นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเปิดในอนาคตนะครับ ให้คนที่เขาแบบบ้านตันหรืออะไรเงี้ยเอามาขายของได้นะ แล้วก็มีแบงค์ครับ ซึ่งแบงค์เนี่ยก็จะเป็นตัวอำนวยความสะดวกนะครับ ก็คือ you will able to access the bank service and claim the reward from all the house instantly ถ้าสมมติว่าคุณมีบ้านสร้างเต็มไปหมดแล้วเนี่ย แล้วคุณขี้เกียจคลิกรายบ้าน คุณก็ ซื้อความสบายโดยการกดแบงค์นะครับ ก็คือเช่าแบงค์1อาทิตย์เนี่ย มันจะเก็บ harvest ให้คุณหมดเลยนะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ย พวกตึกต่างๆเนี่ย ก็จะมีคุณสมบัติเหมือนกันนะครับ แม้ว่า หน้าตามจะต่างกันนะ โอเค ก็มาดูกันต่อครับกับ Refinery นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น ระบบการ craft นะครับ craft ของอย่างที่เห็นก็คือถ้าผมมี wooden ที่เก็บใน map หรือซื้อเนี่ย3อันบวกเลื่อย1อันนะครับ ก็จะได้ตัวนี้ครับก็คือ Big Wooden Stick เอาไว้ craft บ้าน tier 2ได้นะครับ เช่นเดียวกับ Big Rock Nail นะครับ แล้วก็ถ้ามีของพวกนี้อีกนะครับ ก็เอามา craft ได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็น tier 3ก็เอาไว้สร้างบ้าน tier 3กันต่อไปนะครับ ก็คำนวณการใช้กี่ชิ้นอะไรต่างๆ ก็เราสามารถคำนวณได้นะครับ อันนี้ไม่ยากครับ อันนี้เป็นสิ่งก่อสร้างปริศนานะครับ เป็นโซลาร์เซลล์คิดว่าน่าจะเป็นการสื่อสารสักอย่างเนาะ เหมือนเป็นเสาสัญญาณนะครับ โอเค ก็หลักๆก็ไม่น่ามีอะไรซับซ้อนเนาะ ก็จะมีตึกอื่นๆนะครับ อย่างนี้มี coming soon มี coming soon หลายตัวนะครับ ก็เป็นระบบที่จะอัปเดตในอนาคตนะครับ มีรถบ้าน มีทะเลด้วยนะครับ map ก็น่ารักดีเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูระบบบ้านกันดีกว่านะครับ ซึ่งบ้านที่ผมสร้างไว้ก็จะมี สองหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบ้าน tier 2นะครับ ผมอัพขึ้นมา 2 ขั้น อัพขึ้นมาขั้นหนึ่งละ โดยบ้าน tier 2เนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติก็คือ ถ้าเป็นบ้านแบบ default เนี่ย มันจะได้ประมาณวันละ 3 เหรียญนิดๆนะครับ ซึ่ง coin ที่เคลมมาได้เนี่ยจะแปรผันตาม Oracle นะครับ อย่างที่บอกไป ถ้าเหรียญแพงขึ้นนะครับจำนวน coin ที่เคลมได้ก็จะน้อยลงเนาะ แต่ถ้าเหรียญถูกลง คุณก็จะเคลมเหรียญได้มากขึ้นตามลำดับนะครับ บ้านหนึ่งหลังเนี่ยสามารถอัพได้ 2 รอบนะครับ ก็คือ Citizen เนี่ย ถ้าเริ่มต้นมันจะเป็นหัวเดียวเนาะ ถ้าอัพ2ขั้นก็จะเป็น 2 หัว อัพ3ขั้นก็เป็น 3 หัวนะครับ ถ้าครบ 3 หัวแล้วคุณจะไม่สามารถอัปเดตอะไรได้อีกนะครับ อย่างที่เห็นก็คือตัวบ้านหลังนี้เป็นบ้าน tier 2นะ อัพมาเต็ม 3 ขั้นแล้วนะครับ ก็จะได้ ผลตอบแทนนะเฉลี่ยวันละ 9 เหรียญนะครับต่อหลังก็ประมาณ 300 บาทนะครับ ซึ่งการเคลมเหรียญเนี่ยจะ เคลมได้วันละ 1 ครั้งนะครับ และเคลมได้ครั้งละ 30 ก็คือขั้นต่ำคือ 30%เนาะ ก็คือปล่อยไปเลยครับวันหนึ่งแล้วค่อยมา harvest ทีหนึ่งก็ได้นะครับ โดยเหรียญที่ได้เนี่ยก็จะ เข้ามาเก็บอยู่ใน inventory เราหรือ exchange นะครับ ซึ่ง คุณสามารถ withdraw เหรียญได้นะครับ กลับไปใน chain BSC ได้แต่จะมี actual withdrawal fee ที่ 33%ผมไม่แน่ใจว่า penalty ตัวนี้เนี่ยจะถูกปรับลดหรือเปล่านะ เพราะผมไม่ได้เห็นในตัว white paper นะครับ ตัวนี้จะต้องถาม dev อีกทีหนึ่ง สำหรับใครที่จะฝากเหรียญนะครับ สมมติว่าไปซื้อเหรียญใน exchange หรือใน DEX มาแล้วเนี่ย ก็สามารถเอามา exchange ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นการทำธุรกรรม จาก on chain มาเป็น off chain นะครับ เร็วครับ ก็คือประมาณ 10-30 วิเนี่ย ก็จะถูกฝากเงินเข้าเกมแล้ว ส่วน withdrawal ก็จะใช้เวลาประมาณ 1-3 นาทีเนาะหรืออาจจะ บวกลบกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆ ก็จะถูก บอกอยู่ในนี้นะครับ ก็ถือว่าง่ายดีนะสำหรับใครที่ ต้องการทำรายได้จากเกมนี้นะครับ ส่วน Inventory ก็อย่างที่บอกครับ คือผมมีอุปกรณ์หรือมีวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ มันก็จะโชว์ตามนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาคำนวณ ROI กันหน่อยนะครับว่า ROI ที่ควรจะเป็นเนี่ยประมาณไหนนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยอย่างบ้านผมเนาะก็จะมีบ้าน tier 2 อัพเต็มนะครับ ผมได้ 9 เหรียญแล้ว ตอนหลัง 9.5 นะครับ บวก 6.33 วันหนึ่งก็จะได้ประมาณ 15 เหรียญกว่าๆนะครับ ก็คือถ้าผมแบบ หากินไอ้2หลังเนี่ยนะครับ เหรียญกดเต็มแล้วก็เคลมมานะครับ ก็จะได้เฉลี่ยประมาณ 500 บาทนะครับ ต่อวันหนึ่ง อันนี้ผมลงทุนไปประมาณ 10,000 บาทนะครับ ก็คือประมาณ 300 เหรียญด้วยกัน ก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับ ประมาณสัก 20-30 วันเนาะ อ่ะ ถ้าผมแบบ หิวเงินหน่อยนะครับ ผมต้องการ exchange มันออกมาข้างนอก ก็จะโดน penalty fee เนี่ย ก็ต้องเผื่อไปหน่อย ซึ่งมันมีเพจหนึ่งนะครับที่เขา มีเพจหนึ่งที่เขาคำนวณมานะครับ รู้สึกน่าจะอยู่ในคอมมูของ Telegram อีกทีหนึ่ง เขาบอกว่าประมาณ 30 วันครับสำหรับใครที่เข้ามาลงทุนแล้วก็ เข้ามาลงทุนนะครับ แล้วก็จะเคลมนั่นออกเคลมนี่ออกไปนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ หากคุณเป็นสุลต่านนะครับ ไม่สามารถซื้อตึกพวกนี้ได้นะครับ ก็คือคุณมีทางเดียวก็คือคุณต้องเข้ามาเก็บพวก หินไม้อะไรต่างๆเนี่ยให้ครบตามจำนวนที่กำหนดนะ หรือเข้าไปสุ่มใน shop อย่างที่บอกนะครับ นี่ก็จะมี refresh นะครับ แน่นอนว่า refresh ทีนึงก็ 800เนาะแล้วก็ซื้อได้แค่ชิ้นเดียว ดังนั้นเนี่ยแม่งต้องรวยจริงๆอะถึงจะซื้อได้นะครับ มันก็เป็นวิธีหนึ่งที่ ผมว่ากัน สุลต่านหรือกันแบบกันวาฬเข้ามา ใช้คำว่าอะไรดีอะเข้ากันวาฬเข้ามาทุ่มตลาดอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ซึ่งอนาคตมันก็จะมี marketplace อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็จะไม่เร็วรวดเร็วจนเกินไปจนแบบ ระบบเกมเสียแบบ cryptomines หรือเกมแบบที่ผ่านมาที่มันมีการปั๊มขึ้นไปแล้วก็เททิ้งกันนะครับ โอเค ก็สรุปเลยแล้วกันนะครับกับ เกมนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเหรียญที่อยู่ประมาณ 10 ดอลเนี่ยแหละครับไม่ถูกปั่นขึ้นไป ซึ่งดีแล้วนะครับ เหรียญเนี่ยถ้าถูกปั่นขึ้นไปคนก็จะเข้ามาเยอะขึ้น แล้วก็เรื่องของกลไกต่างๆเนี่ยก็จะไม่เป็นธรรมชาตินะครับ ผมว่า ให้มันอยู่ประมาณนี้กำลังดีนะครับ โอเค สรุปนะครับสำหรับเกม Rise City เนี่ยก็เป็นเกมแนวClick to Earn นะครับที่มีธีมประมาณ SimCity เรื่องของระบบ Economy ในเกมก็ถือว่าทำออกมาดีครับ ในเรื่องของการ ซื้อวัตถุดิบนะครับ การจำกัดการซื้อนะครับ หรือบ้านเนี่ย ต้องบอกกันว่าถ้าคุณอัพเต็มแล้วนะครับ ไม่สามารถอัพต่อได้นะครับ คุณก็ต้องไปทำหลังใหม่ต่อเนาะจนกว่าจะครบทั้ง map นะครับเขาก็จะมีคำนวณมาอยู่นะก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ในคอมเมนต์แล้วกันว่าให้ไปติดตามมาที่ไหนนะครับ ภาพรวม ROI ก็อยู่ประมาณ 30 วันนะครับ เท่าที่คำนวณมาแบบไม่กาวนะ ผมไม่อยากจะกาวให้มันเร็วกว่านี้นะครับ ก็คงประมาณนี้ครับกับเกม Rise City นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเกมต่างๆเนี่ยต้องวางแผนการเข้าดีทำ Money Management นะครับ และผมไม่กาวนะครับ ก็คือรับความเสี่ยงด้วยในอนาคต เพราะว่า เกมมีมาแล้วก็ไปนะครับ เปิดแม่งทุกวันเลยเกมนะครับ ตามนี้เนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับ สวัสดีครับ